ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ก็ ลงซี่แหละครับมื้อนี้ มื้อนี้มาหาใส่เบ็ดโฟมครับเหยื่อหมักครับ นี่ครับ เหยื่อหมักน้ำมันหมูครับ มาใส่เบ็ดโฟมครับ ลงซี่แล้วครับมาลงซี่ มื้อนี้มาใส่พี่เด้อพี่น้องมาใส่ทั้งเทิง ห่างจากบ้านมาประมาณสองโลเลยครับ เลยมาลองทางเทิงพี่ครับ อยู่เทิงเขื่อนครับ ที่ใส่ เมื่อก่อนนั่นก็ใส่อยู่ใต้เขื่อนครับ ทางนั้นก็น้ำมันบกแห้งครับใต้เขื่อนแต่ข้างเทิงที่น้ำยังหลายอยู่ครับ นี่ก็มาใส่ครับใส่เบ็ดโฟมนะครับ เหยื่อหมักน้ำมันหมูครับหมู บ่แม่นน้ำนะครับเป็น หมูสามชั้นครับ เป็นหมูสามชั้น ไว้เลาะฟังซี่นี่นะครับ ใส่เลาะฟังเลาะ ซี่แหละครับ เลาะ งาใหม่มีเหอะใหม่สินะครับปลา เพราะว่าทางอื่นมันมองมองนี้มันมีปลาครับทางนั้นก็ มันบกวิดปลาเป็นใหม่หมดแล้วครับทางแป้นครับ ปลาก็สิมาอาศัยอยู่ในป่านี่แหละครับ ผมว่า ก็เลยมาใส่น้ำขาดข้างป่านี่ข้าง ข้างเทิงพู้นก็ ก็ใส่คือกันครับหม้องแป้นๆมาข้างเทิงพู้น แต่มื้อนี้มาใส่มาทางพี่นำครับหม้องแป้นหม้องป่านี่แหละ อุ้มไม้ มาลองทางเทิงพี่บ่ทันเคยใส่จักเทื่อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อแรกแหละครับมาทางพี่ครับ น้ำบกพอดีพอดีพอหมู่พอดีพอ อันใส่เบ็ดนะครับ มาเห็นสถานที่โอ้เหมาะแฮงครับ น้ำบกพอดีเลยครับพอใส่ ก็ใส่ข้างๆไปสิแหละครับพี่น้อง มื้อวานก็ใส่อยู่พุ่นแหละครับ ใต้เขื่อนครับอันนั้นก็หมานอยู่ครับ แต่ปลากดบ่ไข่ใหญ่อยู่ทางพุ่นครับ กดมันตัวน้อย วันนี้ก็เลยมาลองเบิ่งทางเทิงพี่ครับ ทางพี่น้ำลึก เมื่อวานใส่ น้ำตื้นๆครับ กินแต่ปลากดน้อย มื้อนี้มาใส่นี่แหละครับ ลงมาเบิ่งทางเทิงพี่แหละ เอ่อเสือกปลากดก็ต้องเอายาวเติบเด้อครับพี่น้อง ครับ เพราะเราบ่ได้ใส่ลอยเหยื่อลอยดอกใส่เหยื่อหด เหยื่อจมหดดินเลยครับ เหยื่อมันหดดิน เสือกก็ต้องใส่ตะกั่วนำครับพี่น้อง นี่ตะกั่วอยู่นี่ครับใส่เสือก ประมาณ สี่นิ้วก็ได้ครับ ฝ่ามือนี่ครับใส่เทิง ให้ให้เหยื่อมันจมครับ ถ้าใส่เหยื่อบ่จมเนาะก็ เวลา มันหมูมัน มันตึงครับ ไฟมันสิสิลอยอยู่ข้างเทิงนี่ครับ มันบ่ถึกปลาบ่กินครับ ต้องให้มันอยู่ติดดินพุ่นแหละครับ ก็มื้อนี้ก็มาบอกพี่น้องครับวิธีการใส่ครับ พี่น้องที่บ่ทันเคยใส่นะครับพี่น้อง มาลองเบิ่งครับ น้ำก็พอดีอยู่พี่น้อง มาให้มันวิดปลาเห็นไหมครับมันมีหักไม้เศษไม้ที่นะใส่ กันใส่ มันเป็นปลาเนี่ยมันใส่ยากพี่น้อง กันปลาถือกะมันสิเกี่ยวไม้แห้งครับ เลยก็ต้องปลดยากปลดบ่ได้ครับอันนี้อันนี้มันมี หักไม้ น้อยๆย้อนมากกับที่เกี่ยวกับนั้นครับ มาก็เอาเสือกเกี่ยว ไม้ไว้ครับ บ่ให้ มันลอยไปทางอื่นครับ ถ้ามันถึกป้าเนี่ยป้าผ้าก็ ก็ถึกป้ากับมันสิภาพโฟมลอยไปทางอื่นก็สิต้องนำหายากที่บ่เห็นครับ ต้องเกี่ยวกับไม้กับเครือไว้เกาะไว้ครับ อืม จักสิเป็นอย่างไรเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาลองเบิ่ง <laughs> ทางเทิง ทางใต้เขื่อนมันกินกะทางเทิงแต่มันสิบ่กินเนาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องกินคือกันแหล้วเนาะ ก็ลองมาใส่ มาเฮ็ด มาหาไว้ซั่นแหละ พี่น้องติดตามเบิ่ง มื้อเช้าเด้อครับมื้อเช้า มาพ้อกันมาลุ้นนำกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าสิหมานบ่ครับมื้ออื่นเช้า นี่ก็มาซี่ทางปีกม่วนพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงนกฮ้อง แซวอยู่ อืม ก็ให้พี่น้อง ติดตามเบิ่งมื้อเช้าเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ขอลาไปก่อนเด้อครับพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ